สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฮ่องกงโคลิเซียมวันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แคนาดาชนะฝรั่งเศส สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเก้า สาธารณรัฐโดมินิกันแพ้บัลแกเรีย สองต่อสาม เซต ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ สิบสามต่อสิบห้า อิตาลีชนะสหรัฐอเมริกา สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด โปแลนด์ชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ญี่ปุ่นชนะเซอร์เบีย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบห้า จีนชนะตุรกี สามต่อสอง เซต ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบห้าต่อสิบสาม